ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หน้าสดมากยังไม่อยากเพิ่งมอง นี่จะมาให้ดูวันนี้เนี่ยนะ อยู่ทะเล อยู่ระยองนะคะ ก็เลยอยากจะมาอวดว่า เอาอะไรมาบ้างกระเป๋าเครื่องสำอางเอาอะไรมาบ้าง นี่คือกระเป๋าที่เจนเอามาทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นใบของอีเกียใหญ่มาก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกสกินแคร์นะคะ อ่ะ มาเริ่มเลยดีกว่า ก็มีของ Smooth E มี มอยเจอไรเซอร์ แล้วก็มีตัวล้างหน้าของ Biore นะคะ เป็นแบบที่เกียจหยิบมาก็เลยเอาเป็นแบบที่เป็นผ้าแบบเป็นแผ่นมา แล้วก็มีสำลีนิดนึง แล้วก็มีอันตัวเล็กของที่ล้างหน้าของ Maybelline นะคะ Makeup Eye Remover แล้วก็มี Biore Sunscreen นะคะ แล้วก็ส่วนใบนี้ เดี๋ยวนะ ส่วนใบนี้ก็จะเป็นพวก แชมพูนะคะ ก็เป็นของ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่แชมพูของ Soap and Glory Conditioner ของ Soap and Glory นะคะ แล้วก็ล้างหน้าที่เจนเคยรีวิวไว้ Physio Gel นะคะ ตัวนี้ใช้ดี นี่เป็นแบบขวดเล็กนะ ขวด พกพาไปไหนก็ได้ แล้วก็เป็นที่อาบน้ำกลิ่นหอมมากเลยของ Soap and Glory นะคะ Body Wash อันนี้กลิ่นหอมมากอะ่ะ แบบเหมือน กลิ่นมันหอมแล้วพออาบน้ำเสร็จมันก็จะผิวก็จะนุ่มนะคะ ชุ่มชื้นไม่แบบ ไม่แห้งอะ่ะ แล้วก็มาเป็นใบนี้นะคะ Happy Bag ของพี่โมเมกับพี่พลอยชวานะคะ ใบนี้เนี่ยเจนก็จะเก็บ brush ของตัวเองไว้ ก็จะมี brush ปัดแก้มกับ รองพื้นนะคะ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกตา ก็มีอย่างละ เอามาน้อยแล้ว นี่คือแบบพยายามเอามาน้อยแล้ว ก็จะมีอันเล็กอันใหญ่ฟูทาตา อันนี้ไว้ อันนี้ก็เป็นแบบblending brush นี่ก็แปรงคิ้วนะคะ ส่วน ที่ มาสคาร่า อันนี้ของ Maybelline For Lashes ที่เจนชอบที่สุดละ และนี้ก็ชอบมาก อันนี้ของ Maybelline เหมือนกันที่ปัดคิ้วนะคะ ที่เคยรีวิวไว้ แล้วก็เขียนคิ้วของเคส แล้วก็มี อันนี้ก็เคย Catrice ที่เคยรีวิวไปเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ Etude เขียนคิ้ว Heavy Rotation อันนี้ทนน้ำมาก ว่ายลงทะเล เมื่อกี้จะไปเล่นทะเลมา ไอเนี้ยกรีดไปยังไม่หลุดเลย แล้วก็อันนี้ของ Urban Decay นะคะ แล้วก็อันนี้มินิ มินิมินิของ Too Faced นะคะ mini Eyeshadow Primer แล้วก็ส่วนใบนี้เนี่ย ก็ จะเป็น <laughs> นี่ตุ้มหูไม่เกี่ยว อันนี้ตุ้มหู ตุ้มหูเก๋มาก อ่ะให้ดูหน่อย <laughs> เกี่ยว เก๋ป้าตุ้มหู <laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเอาอันนี้มา อันนี้ของ Victoria's Secret นะคะ เป็น shimmer เป็น โลชั่น shimmer ทาแล้วตัวจะวิ่ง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  แล้วก็เอามาแค่ Naked 3นะหวานหวานลงทะเลหวานหวาน แล้วก็ อันนี้รองพื้นเอามา2อัน เอามาทำไม แต่เอามา2อัน เอามาเผื่อไว้ เผื่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนนะคะ ขาวก็เข้ม <laughs> แล้วก็ อ่ะ มีอะไรอีก Benefit Hoola นะคะ เอามาเรื่อง brush ก่อน อ่ะ นี่ brush เอามาแค่2อันเอง ก็คือ Sleek แผ่น ไอ้ Sleek ที่มี3แผ่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน่อย ขอแกะแป๊บนึง นี่ Sleek นะคะ สีส้มนี้สวยมาก ไอ้อันเนี้ย ไอ้มือไม่มีอ่ะ สีส้มนี้สวยมาก นี่เห็นเราด้วย สีส้มนี้สวยมาก นะคะ เหมาะกับไปทะเลมาก แล้วก็ แกะอีกละอ่ะ อันนี้ Pixie Pink เคยรีวิวไป อันนี้ก็ดี อ่ะ ปัดแก้มเสร็จแล้วก็อ่ะลิปสติกแล้วกัน คือลิปสติกเนี่ยเลือกอยู่นานมากจะเอามากี่สีตอนแรกแบบจะเอามา6-5แท่ง แต่แบบคือจริงๆเจนมาแค่2วันเอง เอามา5แท่งเพื่อนก็ด่า ก็เลยแบบอ่ะ เลือกมาน้อยๆหน่อย ก็มีอันเท่านี้เอง นี่คือน้อยแล้วนะคะ 4อัน อ่ะมาเรียงอันเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็มี อันนี้ สี 405 ของFairy Tale ของCoverGirl นะคะ อันนี้ดีมาก สีสวยมาก ติดทนมาก แล้วก็อันนี้สีส้มของ ไอ้ Revlon นะคะ เขาเรียกอะไรอะจำไม่ได้ Lip Butter Lip Butter ของ สำเนียงเมื่อกี้แย่มาก <laughs> Lip Butter ของ Revlon นะคะ แล้วก็ MAC สี Orange นะคะ วันไหนอยากเปรี้ยวก็อันนี้เลย จัดอันนี้ไปเลย แล้วก็อันนี้ Lip Gloss ของ Revlon นะคะ อันนี้ดีมาก ไอ้ไม่ Revlon L'Oreal อันนี้ดีมาก คือจะบอกว่ามันบางอะ ทายังไงก็แบบปากไม่ลอกอะไรเงี้ย แบบสวยอะ อันนี้สวยมาก สีวีนัสนะคะ อันนี้เจนใช้แบบคนก็ชอบถามว่าเจนใช้ลิปสีอะไร คือปกติเจนทาลิปสีอะไร เจนก็ชอบ top coat ด้วยสีนี้ค่ะ มันก็จะสวย ตอบคำถามด้วยไปเลย <laughs> ก็มีสีอันนี้แหละค่ะที่เอามา แล้วก็ มาทะเลเนาะ ต้องมี setting spray นี่ของ ELF นะคะ ELF setting spray แล้วก็ อันนี้ primer ของ Smashbox นะคะ แล้วก็ มีอันนี้แป้ง ไอ้ไม่ใช่แป้ง แปรง มีอะไรอีก มีอันนี้ Garnier ใต้ตา ก็มี Revlon แล้วก็มีอันนี้ เป็นวัสลีนนะคะ มี SPF ด้วย เอามาอันเล็กๆนะใช้ง่าย ก็มีเท่านี้เนาะ เครื่องสำอางที่เอามา ก็ไม่เยอะเลย นี่คือเลือกมาน้อยสุดเท่าที่จะทำได้นะคะ <laughs> นี่คือน้อยสุดแล้ว เย้ เฮ้ยจะเก็บกลับไปยังไงวะเนี่ย
อย่างเยอะ
ก็มีเท่านี้นะคะที่เอามาก็ อาจจะทำเป็นไอเดียให้คนดูเนาะว่าจะพกอะไรมาบ้างที่น้อยที่สุด <laughs> ที่เป็นไปได้ ไม่ดีแบบนี่คือสิ่งที่เจนพกมาก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าพกอะไรมาบ้าง ช่วยอภัยหน้าเลยนะคะที่หน้า <laughs> ตอนนี้หน้าไม่โอเคเลยอ่ะเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นออฟฟิศก็ใส่เสื้ออย่างนี้นะเสื้อเป็นลูกไม้สวยปะ สวยมากเลยแล้วก็กางเกงขายาว เย้เห็นไหมอะทำไงให้เห็นอะ ก็โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะบ๊ายบาย แต่งหน้าเสร็จแล้ว อ่ะอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในห้องหน่อย เพนท์เฮาส์เลยนะไฮโซมาก นอนอย่างหรู